เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คือตอนนั้นนะครับ ผมหยิบไอโอนี่ออกมาโชว์นะเพื่อนๆ ก็เลยวางไอโอลงบอ พอดีเลยนะครับ มองไปเห็นจังหวะที่เบียดอ่างเนี่ยพยายามกลืนไอ้เขียวเด็กใหม่เข้าไปนะ ผมก็โอ้โหเบียดอ่าง ผมเองก็ไม่รู้จะช่วยยังไงดีนะครับ ก็เลยเอาเบียดอ่างมาขังไว้ก่อน กลับไปดูตัวเล็กตัวเล็กเนี่ยไม่มีแผลเลยนะเพื่อนๆ คือไม่มีแผลไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเบียดอ่างเนี่ยแค่พยายามที่จะกลืนลงไปเท่านั้น จากนั้นผมก็เลยต้องเอากบตัวเล็กหรือว่าไซส์เล็กเนี่ยขึ้นมาไว้บนเขียงนะครับ <laughs> เหมือนขนมแพนเค้กเลยที่ต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้กบตัวใหญ่เนี่ยคิดว่ากบตัวเล็กเป็นเหยื่อที่กำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ กลัวมันเนี่ยจะงาบไปแบบเมื่อกี้แบบไอ้เบียดอ่าง และนี่นะครับก็คือสาเหตุหลักๆ เลยที่ผมเอาถ้วยกาไก่เนี่ยมาวางไว้บนอ่างน้ำแต่ช่วงนี้นะครับถ้วยตาไก่ของเราเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วน้องกบเยอะแล้วก็ดื้อเกินไป นี่ผมจัดให้มาเป็นลำเลย เขียง <laughs> เมนูอะไรดีวะคืนนี้